อ่านะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำความเข้าใจนะคะ เรื่องของ risk per reward นะคะ ก็คือ อาร์ อาร์ กับ เอ็ม เอ็ม นะคะ เอ็ม เอ็ม ก็ money management นะคะอ่ะเรามาดูในเรื่องของความเสี่ยงก่อน ความเสี่ยงและก็ผลตอบแทนนะคะ เอามาเทียบกับอัตรา win rate อันไหนดีกว่ากันนะคะ เอาให้เข้าใจแจ่มแจ้งเลยนะคะ ว่าอันไหนดีกว่ากันนะคะ ก็คือ ตั้งคำถามกันมามากนะคะว่า เอ๊ะ เราควรจะ มีอัตรา win rate ที่เท่าไหร่ หรือเราควรจะมี อาร์ อาร์ ที่เท่าไหร่นะคะอ่ะคุณฟังวิดีโอนี้จบ คุณวางแผนการเทรดได้แน่นอนนะคะอ่ะมาดูนะ ลุงจะอธิบายไปทีละอัน ด้านบนคืออัตรา win rate นะคะ ด้านล่างคือ อาร์ อาร์ นะคะ คือความเสี่ยง แล้วก็ผลตอบแทนนะคะ ความเสี่ยงคือความผิดพลาดอะ แล้วก็ผลตอบแทนก็คือสิ่งที่มันถูกต้องนะคะ ที่ที่เราชนะเราก็มีผลตอบแทนอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ ลุงจะอธิบายโดยการใช้ การเทรดทั้งหมด หนึ่งร้อย ออเดอร์นะคะ คือท่านสามารถดึงประวัติการเทรดของท่าน หนึ่งร้อย ออเดอร์ออกมาได้นะคะ แล้วก็นะคะเราจะทำการเซตค่านะคะอ่ามาดูนะ อันดับแรกเลยนะคะ สมมุตินะว่าถ้าเรามี อาร์ อาร์ หนึ่งต่อหนึ่งนะคะ อาร์ อาร์ เรา หนึ่ง ต่อหนึ่งอ่ะลักษณะแบบนี้เราเรียกว่า อาร์ อาร์ หนึ่ง ต่อหนึ่งนะคะ อัตรา win rate เรา ยี่สิบ หมายความว่า อ่ะตรงนี้เท่ากับ ยี่สิบ หมายความว่าถ้าเทรดร้อยครั้ง ถูกแค่ ยี่สิบ ผิด แปดสิบ ไอ้ ยี่สิบ นั่นนะคำนวณออกมาได้เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ก็คือ ยี่สิบ ครั้งนะคะ ยี่สิบ ครั้งมันคิดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คืออัตรา win rate อ่ะทีนี้นะคะ ถ้าเราใช้สมมตินะ Sniper Trading นะคะ ปกติแล้ว อาร์ อาร์ หนึ่ง ต่อ สอง แต่วันเนี้ยเราพิเรนทร์อะไรก็ไม่รู้ รู้นะคะ เราพิเรนทร์อะไรก็ไม่รู้นะคะ เราใช้ อาร์ อาร์ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หมายความว่าอย่างไร ถ้าเราได้เราได้ ห้า เราเสียเราก็เสีย ห้า แบบนี้เราเรียกว่า หนึ่ง ต่อ หนึ่ง การเสียหายเนี่ยมาจากไหนก็คือระยะ เอส แอล เอา เอส แอล ตั้งนะคะ เอส แอล มัน ห้าร้อย จุด เราแทนค่า หนึ่งร้อย จุดเท่ากับ หนึ่ง ดอลอันนี้คือทองคำนะ อ่ะเราเราแทนค่าแบบนี้แล้วกันนะคะ สมมุติว่านะคะ ถ้า อาร์ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง ในลักษณะแบบนี้อ่ะ เท่ากันนะคะ ถ้าเสียก็เสีย ห้าร้อย ห้าร้อย จุดอ่ะถ้าได้ก็ได้ ห้าร้อย จุดอ่ะคิดเป็น ห้า เหรียญ แล้วก็เวลาเสียก็เสีย ห้า เหรียญ ถ้า อาร์ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง ที่ลุงเอาเมาส์ชี้เนาะเนี่ยนะคะ ถ้า อาร์ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง ตรงนี้เนาะนะคะ อ่ะมาดู ถ้า อาร์ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง นะคะ win rate แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณคิดว่าเราจะกำไรหรือขาดทุน ลองคิดตาม ตึกตึกตึกเทรดร้อยครั้ง ถูก ยี่สิบ ผิด แปดสิบ ได้ หนึ่ง เสีย หนึ่ง คุณคิดว่าเราจะกำไรหรือขาดทุน คำตอบคือขาดทุนนะคะอ่ะก็คือถ้าถูกถูกแค่ ยี่สิบ อ่ะเวลาเสียเสียแปดสิบนะคะถูกยี่สิบครั้งอ่ะนะคะมันก็ได้แค่ร้อยเดียวไงถ้าถ้ายี่สิบครั้งนะคะผิดอ่ะมาถูกยี่สิบครั้งครั้งละห้าเหรียญก็จะได้อยู่ร้อยหนึ่งผิดแปดสิบครั้งครั้งละห้าเหรียญก็จะโดนไปสี่ร้อยดังนั้น balance เมื่อเทรดครบหนึ่งร้อยไม้เมื่อเราทำการเทรดครบหนึ่งร้อยไม้เราจะขาดทุนอยู่สามร้อยเหรียญสามร้อยเซนอ่ะแสดงว่าอัตรา win rate ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อหนึ่งได้ห้าเสียห้าคือขาดทุนดังนั้นห้ามห้ามไปทำบางทีราคาวิ่งไปแค่นิดเดียวแล้ว take profit อะไม่มีประโยชน์นะนะคะเอามาดูต่อถ้าอัตรา win rate ของคุณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดึงประวัติการเทรดของคุณออกมาสิถ้าสมมุติว่าคุณเทรดร้อยครั้งคุณได้หนึ่งเสียหนึ่งเหมือนเดิม balance คุณก็ยังจะติดลบอยู่ดีถูกสามสิบครั้งครั้งละห้าเหรียญก็ได้ร้อยห้าสิบผิดเจ็ดสิบครั้งครั้งละห้าเหรียญสามร้อยห้าสิบ balance ติดลบสองร้อยอ่าอันนี้ก็ผิดอ่า ratio นี้ก็ใช้ไม่ได้นะคะดังนั้นห้ามนะอ่ะมาดูต่ออัตรา win rate เท่าไหร่คะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัตรา win rate สี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นหมายความว่าคุณเทรดหนึ่งร้อยครั้งคุณผิดไปสี่สิบไม้อ่ะโทษทีนะคะคุณถูกสี่สิบไม้คุณผิดหกสิบคุณถูกสี่สิบคุณได้ครั้งละห้าเหรียญห้าสี่ยี่สิบสองร้อยเซนสองร้อยเหรียญคุณผิดอยู่หกสิบครั้งละห้าเหรียญหกห้าสามสิบคุณติดลบหนึ่งร้อยดังนั้นอัตรา win rate สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อหนึ่งเทรดไปเถอะสุดท้ายแล้วครบร้อยไม้ก็ขาดทุนอยู่ดีเข้าใจตรงกันเนาะอ่ะทีนี้อัตรา win rate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อหนึ่งอ่ะตรงนี้ต้องปรับเป็นห้าสิบหมายความว่าเราเทรดร้อยครั้งถูกห้าสิบครั้งอัตรา win rate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ผิดห้าสิบครั้งอัตรา win rate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นหมายความว่าเวลาถูกห้าสิบครั้งคูณนะคะสิ่งที่ผิดพลาดคือห้าเหรียญเราผิดครั้งเราผิดเราจะเสียห้าเหรียญเราผิดห้าสิบครั้งเราก็จะเสียสองร้อยห้าสิบโทษทีนะคะเราถูกห้าสิบครั้งเราก็จะได้สองร้อยห้าสิบเราผิดห้าสิบครั้งเราก็จะได้สองร้อยห้าสิบเบ็ดเสร็จแล้วเราเท่าทุนห้าสิบ ห้าสิบได้หนึ่งเสียหนึ่งเท่าทุนได้สองร้อยห้าสิบเสียสองร้อยห้าสิบอันนี้คือเท่าทุนอ่ะถ้าหากว่าอัตรา win rate หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงจะมีกำไร เห็นไหม ก็คือถ้าสมมติว่าคุณได้หนึ่งเสียหนึ่งเวลาได้อะได้ห้าเวลาเสียก็เสียห้าคุณต้องมีอัตรา win rate หกสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป หมายความว่าอย่างไรเทรดร้อยครั้งต้องชนะหกสิบถ้าต่ำกว่าหกสิบก็คือขาดทุนหมด ยกเว้นห้าสิบคือเสมออ่ะถ้าอัตรา win rate คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์หมายความว่าหนึ่งร้อยออเดอร์ท่านเทรดไปหนึ่งร้อยครั้ง ท่านถูกเจ็ดสิบออเดอร์ผิดสามสิบท่านจะได้กำไร เห็นไหมคือถูกตั้งเจ็ดสิบครั้งอ่ะผิดแค่สามสิบอ่ะอันนี้ได้กำไรแน่นอนอัตรา win rate เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้กำไร ทีนี้อัตรา win rate แปดสิบเปอร์เซ็นต์ล่ะ ก็ได้กำไรเหมือนกันนะคะ เราขยับแค่อัตรา win rate อาร์ อาร์ ยังคงเดิมนะคะ เห็นไหม อาร์ อาร์ หนึ่งต่อหนึ่งอ่ะเหมือนเดิมเราขยับแค่ win rate ดังนั้นเมื่อใดก็ตามที่ win rate หนึ่งต่อหนึ่งอ่ะนะคะอ่าโทษทีนะคะ ดังนั้นเมื่อใดก็ตามที่ อาร์ อาร์ Risk per Reward หนึ่งต่อหนึ่ง ความเสี่ยงกับผลตอบแทนมันได้เท่ากันอ่ะ คุณได้ได้เสียเสียได้ได้เสียเสีย ถ้าอัตรา win rate ของคุณอ่ะต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ balance สุทธิเมื่อจบ หนึ่งร้อย ไม้อ่ะ คุณจะขาดทุนแอบพอจะเข้าใจเนาะเวลาดังนั้นเวลาไปเซตระบบหน้างานอ่ะ คือไปสร้างระบบเป็นของตัวเองหรือไปเทรดของใครก็ตาม คุณต้องดู win rate กับกับความเสี่ยงนะคะ ถ้าอัตรา win rate อ่ะมันมันมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์มันตั้งแต่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป อาร์ อาร์ หนึ่งต่อหนึ่ง แสดงว่าใช้ได้ โอเคเนาะนะคะอ่ะถ้าใครมีจุดคุณก็คูณเข้าไปเอง สมมุตินะ ว่าอัตรา win rate ของเราอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า หนึ่งอ่ะโทษทีนะคะ risk per reward ของเราอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าอ่ะเราก็ยังได้กำไร เห็นไหมอันนี้คือเปลี่ยนได้ที่ลุงใส่สีไว้อ่ะสีสีเหลืองเหมือนกัน อันนี้คือขยับได้เดี๋ยวเอาไฟล์นี้ไปลองทดลองดูนะคะอ่ะนะคะ ก็ใช้ได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ไฟล์นี้ไปนะอ่ะมาดูต่อนะคะ ทีนี้มาดูต่อนะอ่ะอันนี้กรณี Sniper Trading อ่า Sniper Trading ที่เราเทรดกัน เอส ไอ Snipe นะคะ จะมีอัตรา win rate อยู่ที่เท่าไหร่คะห้าสิบ ถึงเท่าไหร่คะโทษทีนะห้าสิบ ถึง เจ็ดสิบ นะคะ อันนี้คือช่วงปกตินะคะ แล้วก็ถ้าจะมีช่วงแย่ๆก็คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ จังหวะนรกนะที่เรา control ไม่ได้ก็คืออัตรา win rate สี่สิบเปอร์เซ็นต์จังหวะที่มันดีๆ เช่นสงครามอะไรเงี้ย ก็จะอยู่ที่ แปดสิบถึงเก้าสิบ อ่ะ เรามาดูจังหวะไปทีละอัน อันนี้คือ Sniper Trading นะคะ อันนี้คือ Sniper Trading นะ อ่ะ Sniper Trading อ่ะ อัตรา อาร์ อาร์ ของเราเท่ากับ หนึ่งต่อสองอ่ะ Sniper Trading เท่ากับ หนึ่งต่อสอง ทีนี้ถ้าอัตรา win rate ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Sniper รอดไหมคุณว่า ไม่รอดติดลบนะคะ ดังนั้นลุงถึงดีไซน์ระบบออกมาให้ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสอง นะคะ เพราะว่าเพราะว่า Sniper มีอัตรา win rate ตั้งแต่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป อ่ะ มาดูต่อ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสาม ล่ะ โทษทีนะคะ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสอง อัตรา win rate สามสิบเปอร์เซ็นต์ sniper รอดไหม คุณว่ารอดไหม ถ้าถ้า win rate สามสิบเปอร์เซ็นต์ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสอง หมายความว่าถ้าได้อะถ้าเสียเสียห้า ถ้าได้ได้สิบ อ่า ในลักษณะแบบนี้ มันคือเหตุผลที่เราต้องทนฟ้า เข้าใจไหมเพราะหนึ่งต่อหนึ่งอ่ะ เราไม่เติบโต แต่ถ้าหนึ่งต่อสองอย่างเงี้ย มันทำให้เราเติบโตได้ เสียห้าแต่ได้สิบ เติบโตได้ อ่ะ มาดูต่อ เวลาเสียเราเสียห้า เวลาได้เราได้สิบอ่ะ อัตรา win rate สามสิบเปอร์เซ็นต์คุณคิดว่า sniper จะติดลบไหม อ่ะ ติดลบอยู่ห้าสิบเหรียญ ถ้าสมมติว่าเราเทรดร้อยครั้ง ถ้าเราถูกสามสิบผิดเจ็ดสิบ ถ้าผิดจะผิดครั้งละห้าเหรียญเจ็ดสิบครั้งก็คือสามร้อยห้าสิบ ถ้าถูกสามสิบครั้งนะคะ แล้วก็ครั้งละสิบเหรียญเราก็จะได้อยู่สามร้อยมัน อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสองไง เวลาผิดพลาดห้าสิบเท่ากับหนึ่งนะคะ บัญญัติไตรยางศ์นะ เวลาเราถูกสิบค่ะสิบเราได้สิบบาท เราได้สิบเหรียญ มันคือสอง มันข้อสองเท่าของไอความเสี่ยงไงสองนี่มาจากสองเท่าของความเสี่ยงนะคะ ดังนั้นอัตรา win rate สามสิบเปอร์เซ็นต์ sniper trading ยังติดลบอยู่ อ่ะ ถ้าอัตรา win rate สี่สิบเปอร์เซ็นต์คือต่ำสุด จังหวะนรกที่สุดของ sniper trading คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะ เนี่ย เห็นไหม ที่เราคุยกันเมื่อกี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์จังหวะนรก สี่สิบเปอร์เซ็นต์มีโอกาสได้เจอแน่นอน ถ้าตลาด sideway นะ sniper trading ได้เจอแน่นอน สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็จะอยู่ที่balance ก็ยังเป็นบวกอยู่ ก็คือนั่นหมายความว่าอย่างไร อัตราหนึ่งต่อสองนะคะ ถูกแค่ สี่สิบ ผิด หกสิบ เรายังได้กำไรอยู่ ดังนั้น Sniper Trading จะเริ่มเห็นสีเขียวตั้งแต่ตรงนี้ อ่า เข้าใจเนาะ ทีนี้ถ้าสมมุติว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ล่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หมายความว่าเทรดร้อยครั้งผิด ห้าสิบ ถูก ห้าสิบ แต่ balance ได้กำไรนะ balance ได้กำไรเยอะด้วยนะคะ เพราะว่าอะไรอ่ะ มันสองเท่าไง มันเวลาผิดมันผิด มันผิดแค่ห้าเหรียญ แต่เวลาถูกมันถูกสองเท่าอ่ะ อ่า มันก็เลยทำให้เป็นบวกนะคะ ถ้าเราใช้หนึ่งต่อหนึ่งได้หนึ่งเสียหนึ่งเท่ากับเสมอ แต่ถ้าเราได้หนึ่งเสียหนึ่งได้สองมันคือกำไรนะคะ Sniper Trading กำไรตั้งแต่ สี่สิบ อัตรา win rate สี่สิบเปอร์เซ็นต์ละนะคะ เทรดร้อยไม้อะอัตรา win rate สี่สิบเปอร์เซ็นต์ sniper กำไรแล้วนะคะอ่ามาดูถ้าอัตรา win rate หกสิบเปอร์เซ็นต์โอ้โห ยิ่งกำไรเลย เห็นนะ ถ้าอัตรา win rate เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ เรา fix อาร์ อาร์ ไว้เท่าเดิมนะหนึ่งต่อสองนะคะ เราใช้หนึ่งต่อสองตลอด ลุงถึงบอกไงว่าให้ทนฟ้าให้ได้เนี่ย เนี่ยคนเรามันวัดกันแค่นี้แหละนะคะ อ่าถ้าอัตรา win rate อยู่ที่เท่าไหร่คะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์หกสิบเปอร์เซ็นต์มันได้กำไรอยู่แล้วอันเนี้ย ถ้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อ่าก็ได้กำไรนะคะ อ่ะอันนี้ได้กำไร อ่ะถ้าอัตรา win rate เท่าไหร่คะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะก็ได้กำไร คือถูก แปดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งร้อยอ่ะคือท่านดึงประวัติการเทรดของท่านมาถ้าท่านถูก แปดสิบ ไม้ผิดแค่ยี่สิบอ่ะท่านจะได้กำไร sniper ก็เช่นกัน นะคะเราได้กำไรนะตอนเป็นสงครามเราได้แปดสิบแล้วนะคะทีนี้มาดูต่อนะคะ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสาม อ่ะอันนี้คือของ Smart Trend นะคะ Smart Trend อ่ะนี่คือของ Smart Trend Smart Trend เนี่ยตัวนี้ได้น้อยนะจากห้าสิบจะเหลือแค่สี่สิบเอง นะคะแล้วจากเจ็ดสิบเมื่อกี้สูงสุดได้แค่หกสิบ เป็นไปไม่ได้ที่จะได้แปดสิบ เก้าสิบในภาวะสงครามเป็นไปไม่ได้ค่ะลุงลองละมันจะได้แค่ สี่สิบถึงหกสิบ เท่านั้นแต่ อาร์ อาร์ มาหนึ่งต่อสาม นะคะ อาร์ อาร์ มาหนึ่งต่อสาม ในลักษณะแบบนี้นะคะ อาร์ อาร์ มาหนึ่งต่อสามอ่ะมาดูนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู Smart Trend กันนะคะ อ่ะนะคะ Smart Trend นะคะ อ่ะสักครู่นะคะอ่ะ Smart Trend อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสามหมายความว่าอย่างไรนะคะถ้าเสียเราเสียห้าเหรียญอ่าถ้าได้เราจะได้สิบห้าเหรียญอ่านะคะหรืออีกนัยยะสำคัญนะคะถ้าเราเสียเราจะเสียห้าร้อยจุดนะคะคิดเป็นห้าเหรียญอ่ะทองคำนะถ้าเราได้เราได้สิบห้าเหรียญนะคะสิบห้าเหรียญคือเท่าไหร่คะสามเท่าของห้า นั่นหมายความว่าเราให้ค่าความเสี่ยงเท่ากับห้าเหรียญนะคะเราให้ค่าผลตอบแทนเท่ากับสิบห้า นะคะก็คือเป็นสามเท่าของความเสี่ยง พูดง่ายๆก็คือผลตอบตอบแทนสามเท่าของความเสี่ยงอันนี้คือ Smart Trend นะคะอ่ะมาดูนะคะ มาดู Smart Trend นะคะสามเท่าของความเสี่ยงนะคะอ่ะมาดูนะ อ่ะสมมุตินะว่า ถ้านะคะ Smart Trend เนี่ยนะคะ ยังไงไม่รู้นะคะได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณคิดว่า Smart Trend จะรอดไหมนะคะปกติจะอยู่ที่ สี่สิบถึงหกสิบ แต่วันนั้นน่ะไม่รู้อะไรไม่รู้คุณคิดว่า Smart Trend จะรอดไหม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถูก ยี่สิบ ผิด แปดสิบ Smart Trend ก็ไม่รอดนะถ้าสมมุติว่าอัตรา win rate ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น้อยมากนะคะที่จะรอดนะถ้าอัตรา win rate ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ การเทรดร้อยครั้งถูกแค่ยี่สิบ ผิด แปดสิบ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสาม ได้สามเท่ากับสิ่งที่เสียไปได้ทั้งสามเท่าของสิ่งที่เสียไปแต่ win rate แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รอดนะนะคะถ้า win rate สามสิบเปอร์เซ็นต์ ล่ะรอดไหม รอด หมายความว่าเทรดร้อยครั้งผิดเจ็ดสิบถูกแค่สามสิบถูกน้อยกว่าผิดอ่ะคือผิดเยอะมากผิดตั้งเจ็ดสิบอ่ะ เออแล้วถูกแค่สามสิบอ่ะ Smart Trend รอดนะคะ Smart Trend รอดก่อน ตรงนี้นะคะอ่าถ้าถูกสี่สิบล่ะรอดไหมสวยงามนะคะถ้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือรอดดังนั้น Smart Trend จะรอดตั้งแต่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว Smart Trend น่ะนะคะมันมีแนวโน้มอยู่ที่ สี่สิบถึงหกสิบ เห็นไหม เวลาลุงสร้างระบบเทรดอะลุงจะดู risk per reward ก่อนเลย ว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้ม และมันสามารถทำได้ตามโครงสร้างหรือไม่นะคะ คือ Smart Trend Trend มันยาวมันสามารถทำได้ แต่ Sniper เมื่อกี้มันมันสั้นกว่า เราจึง อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสอง Sniper Trend สั้นกว่า อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสอง Smart Trend Trend ยาวกว่า อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสาม นะคะ ดังนั้นเนี่ย อัตรา win rate เพียงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันถึงอยู่ได้ไง เพราะว่า อาร์ อาร์ มันหนึ่งต่อสาม มาถึงตรงนี้คุณคิดว่า win rate กับกับ อาร์ อาร์ อันไหนสำคัญกว่ากันอะนะคะ คือถ้าเราจะเอา อาร์ อาร์ น้อยนะคะ ถ้าเราทนฟ้าไม่ได้ หรือเทคนิคของเราไม่สามารถที่จะ ที พี ได้ไกล คุณต้องเน้นความแม่นยำ ถ้าความแม่นยำ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเนี่ยคุณใช้ไอ้นี้แค่ ยี่สิบ โอเคเนาะ อ่ะ มาดูต่อนะคะ อ่ะ ทีนี้ถ้า Smart Trend อัตรา win rate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ล่ะ อ่า Smart Trend อัตรา win rate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือสวยงามเลย ถูก ห้าสิบ ผิด ห้าสิบ แต่กำไรอื้อเลยอะเห็นไหมอ่า แต่ถ้าถูก หกสิบ ล่ะ อัตรา win rate หกสิบเปอร์เซ็นต์ เทรดร้อยครั้ง ถูก หกสิบ ผิด สี่สิบ กำไร อ่า ทีนี้อัตรา win rate เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ล่ะ อ่า ใครได้อัตรา win rate เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือแจ๋วนะคะ ถูก เจ็ดสิบ ผิด สามสิบ ถูกเยอะกว่าผิด ได้กำไรนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ อ่ะ ทีนี้ อ่ะ นะคะ อัตรา win rate เท่าไหร่คะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่ต้องถามเลยกำไรเยอะแยะนะคะ อ่ะ กรณีที่อัตรา win rate นะคะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสี่ ไม่รู้แหละ สมมุติว่าเรามี Trade Setup ที่ได้ อาร์ อาร์ ต่อ หนึ่งต่อสี่ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือมันสามารถดึงได้นะคะ ก็คือปกติเราได้สามเท่าเนาะ เราเหลืออีกไม้หนึ่งนะคะ ไว้สี่เท่า อ่ะ แบบนี้ ในลักษณะแบบนี้ อ่า ตรงนี้เป็นสี่ เวลาเสียเราเสียห้า แต่เวลาได้เราได้ยี่สิบนะคะ ก็คือสี่เท่าของความเสี่ยง สี่ตัวเนี้ย เท่ากับสี่เท่าของความเสี่ยง เห็นไหมตรงนี้นะคะ ที่ลุงเอาเมาส์ชี้นะ มันคือสี่เท่าของความเสี่ยง ก็คือเวลาเสี่ยงเรา เราเสียห้า เวลาได้เราได้ยี่สิบ มันคือสี่เท่าของความเสี่ยง อันนี้คือความหมายของมันนะคะ อ่ะ มาดูต่อ ถ้าสมมุตินะว่าเรานะคะ อัตรา win rate เราได้แค่ยี่สิบ อาร์ อาร์ เราได้แค่สี่ ละ อาร์ เราได้สี่นะ ฟังดีๆนะ อัตรา win rate ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เทรดร้อยไม้นะ คุณถูกแค่ยี่สิบไม้ คุณผิดแปดสิบไม้ คุณจะเสมอ ดังนั้นถ้า อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสี่อะ แทบจะมองไม่เห็นการขาดทุน อันนี้คือความลับนะ <laughs> แทบจะมองไม่เห็นในลักษณะของการขาดทุน นะคะ แทบจะมองไม่เห็นลักษณะของการขาดทุน ถ้า อาร์ หนึ่งต่อสี่ นะคะ ถ้าได้เราได้ ยี่สิบ ถ้าเราเสียเราเสีย เท่าไหร่คะ เราเสียแค่ ห้า ถ้าเราอัตรา win rate ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่าเราอัตรา win rate สิบเปอร์เซ็นต์ เราขาดทุนนะ ถ้าอัตรา win rate สิบเปอร์เซ็นต์ อะเราขาดทุน แต่ถ้าเราสตาร์ทที่ ยี่สิบ อะ มีด้วยเหรอ มันจะมีด้วยเหรอ เทรดร้อยครั้งถูก สิบ ผิด เก้าสิบ อะ มันมีคนประเภทที่เทรดร้อยไม้แล้วถูกแค่ ถูกแค่สิบไม้อะ มันมีด้วยเหรอ นะคะ ถ้ามีนี่คือหนักหน่วงแล้วนะนะคะ ลุงจึงเริ่มตั้งแต่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ความหมายของ สิบเปอร์เซ็นต์ อะ ก็คือมันมีร้อยครั้งอะ เทรดถูก สิบ ผิด เก้าสิบ อะ มันมีคนแบบนี้ด้วยเหรอ เทรด เทรดร้อยครั้งเนี่ยผิด เก้าสิบ ถูก สิบ อะ เท่ากับอัตรา win rate สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลุงว่าไม่น่าจะมีนะ มันน่าจะเริ่มที่ ยี่สิบ กันหมดอะนะคะ อืม ถ้ากรณีนี้เราเริ่มกันที่ ยี่สิบ ใช่ไหม เทรดร้อยครั้งอะ ผิดอยู่ แปดสิบ ถูกแค่ ยี่สิบ เราจะเสมอทันทีนะคะ คือ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสี่ แต่เมื่อใดก็ตามที่เราได้มากกว่า ยี่สิบ อะ สมมุติว่า ยี่สิบห้า ก็ยังได้กำไร เห็นไหม สามสิบ อ่ะ สามสิบ แล้วได้กำไรชัวร์นะคะ ก็คือเริ่มเขียวตั้งแต่ตรงนี้ อ่า นะคะ ก็คือ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสาม อ่ะ ยังมีความเสี่ยงที่จะขาดทุนอยู่นะ อ่ะ นะคะ ถ้าใคร อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสี่ ทุกไม้อ่ะ นะคะ แทบจะมองไม่เห็นความเสี่ยงเลย คือเลวร้ายที่สุดอ่ะ ก็แค่เสมอนะคะ ถ้าเรารู้แบบนี้แล้วนะ ทนฟ้าให้ได้นะคะ นะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ ถ้าเราทนฟ้าแบบนี้ได้ทุกไม้อะนะคะ คุณต้องไปดู trade setup ของคุณนะ ไม่ใช่สุ่มสี่สุ่มห้าทนฟ้า แต่ว่าจุดเข้าไม่ดีอะ จะทนฟ้าก็ไม่ได้นะคะ ไปดูดีๆนะ อ่ะ ต่อมา มาดูต่อ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อห้า อาร์ อาร์ หนึ่งต่อห้า นี่คือสุดจัดอะนะคะ ถ้าสมมติว่าเรา อ่ะ Smart trend ยังไม่ได้นะ ถ้าสมมุติว่าเรา อาร์ อาร์ เราหนึ่งต่อห้าเนาะ ถ้าเราเสีย เราเสียห้านะ ถ้าเราได้เราจะได้ยี่สิบห้า เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นห้า เห็นไหม ก็คือยากมากเลยนะ ที่ ที่มันจะลงมาเนี่ย มันขึ้นไปก่อน เห็นไหม เออ ดังนั้นเนี่ย sniper กับ Smart trend เนี่ยค่อนข้างยากนะ ที่จะได้ห้าเท่า คือมันระบบเนี่ยก็ตามที่ได้ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อห้า เนี่ย ถือว่าสุดนะคะ มันค่อนข้างที่จะยากอยู่นะ อันนี้ค่อนข้างตอบเลยว่า อาร์ อาร์ หนึ่งต่อห้า เนี่ยยากนะคะ มันจะมีแค่บางไม้อะ ดังนั้นคุณต้องแบ่งไม้ ที พี ถ้าการแบ่งไม้ ที พี เนี่ยมันดีนะ บางครั้งเราได้หนึ่งต่อห้านะคะ เออ มี มันจะ มันจะมีเฉพาะบางครั้งไม่ใช่ทุกครั้ง แต่หนึ่งต่อสามเนี่ยมีทุกครั้งนะคะ หนึ่งต่อสี่ก็มีทุกครั้ง มันจะมี trade setup หนึ่งต่อสี่อยู่นะคะ เดี๋ยวว่างๆค่อยว่ากันนะคะ แต่หนึ่งต่อห้านะลุงยัง ยังยากสำหรับลุงอยู่นะ แต่หนึ่งต่อสี่ลุงทำได้ แต่หนึ่งต่อห้าเนี่ยโคตรยากนะคะ อันนี้พูดตรงๆ อ่ะ มาหนึ่งต่อห้านะคะ อ่ะ ถ้าอัตรา win rate เอ่อ ถ้า อาร์ อาร์ หนึ่งต่อห้า ตรงนี้เป็นห้านะคะ หมายความว่าอย่างไรนะคะ อ่ะ ถ้า win rate เราแค่ยี่สิบ เราเทรดร้อยครั้งนะ เราผิดยี่ เราผิดแปดสิบ ผิดแปดสิบถูกยี่สิบ นะคะ ถ้าเราเสียเราเสียห้าเราได้เราได้ยี่สิบห้า มันคือห้าเท่าของสิ่งที่เราสูญเสียไป นะคะก็คือมันจะตีความว่า หนึ่งต่อห้า หนึ่งคือการสูญเสีย ห้า คือสิ่งที่เราได้กลับคืนมานะคะก็คือถ้าเสียเสียห้าถ้าได้ได้ยี่สิบห้าอ่าทีนี้ นะคะถ้าอัตรา win rate ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เรายังกำไรเลยนะถ้าหนึ่งต่อห้าเนี่ยนะคะหนึ่งต่อห้าเนี่ยยังกำไรถ้าอัตรา win rate สาม สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะถ้าเรามีร้อยไม้อะถูกแค่สามสิบผิดตั้งเจ็ดสิบ เราก็ยังได้กำไรนะถ้า อาร์ หนึ่งต่อห้านะคะคือจุดเข้าต้องดีจริงนะถ้าหนึ่งต่อห้าเนี่ยนะแล้วก็ ถ้าอัตรา win rate สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็กำไรคืออะไรก็ตามที่มากกว่ายี่สิบอะกำไรหมดอะเอาง่ายๆนะคะถ้าอัตรา win rate มากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะถ้าอัตรา win rate สิบเปอร์เซ็นต์ อะ สิบเปอร์เซ็นต์ ขาดทุนนะคะคือถ้าเทรดร้อยไม้นะ ฟังดีๆนะถ้าเทรดร้อยไม้นะ ถูกสิบผิดเก้าสิบ ไม่รอดนะคะทุกเทคนิคอะแทบจะไม่รอดถ้าร้อยไม้ผิดสิบ โทษทีนะคะถ้าร้อยไม้ผิดเก้าสิบ ถูกสิบจะใช้เทคนิคไหนก็ก็ไม่ได้อะ มันแดงหมดนะคะอะถ้าสิบเนี่ยอย่างเงี้ยอ่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะมันจะมีด้วยเหรอนะคะคนที่เอ่อ เทรดร้อยครั้งแล้วผิดเก้าสิบถูกแค่สิบเดียวเนี่ยนะคะอ่ะถ้าถ้าหนึ่งต่อสองอ่ะหนึ่งต่ออ่ะถ้าหนึ่งต่อหนึ่ง นะคะหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยติดลบอ่ะ อ่ะอันนี้ติดลบ อ่ะ มาถ้าหนึ่งต่อสองอ่ะหนึ่งต่อสองล่ะอันนี้เปลี่ยนเป็นสอง อ่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมเปลี่ยนเป็นสองถ้าเทรดร้อยครั้ง นะคะ ถูกแค่สิบผิดเก้าสิบ หนึ่งต่อสองก็ขาดทุน อ่ะนะถ้าหนึ่งต่อสามอ่ะอันนี้คือ Smart trend Smart trend ก็ขาดทุน มันมันถูกแค่สิบมันผิดเก้าสิบนะถ้าสมมุติว่าเราไปเทรดยังไงไม่รู้อะให้มันผิดในลักษณะแบบนั้นนะคะ แล้วก็ถ้าอัตรา win rate เท่าเดิมคือ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เราขยับ อาร์ อาร์ อยู่ที่สี่นะคะคือให้มันได้สี่เท่าอ่ะอันนี้ก็ยังติดลบอยู่ ดังนั้นใครที่เลือก win rate สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยระวังให้ดีนะมันแทบจะไม่มีโอกาสที่จะได้กำไรอ่ะ อ่ะถ้า อาร์ หนึ่งต่อห้า ก็ยังติดลบอยู่ เทรดร้อยครั้ง นะคะ ผิด ผิดเก้าสิบถูกแค่สิบเดียวเทรดร้อยครั้งผิดเก้าสิบถูกแค่สิบเดียวแทบจะมองไม่เห็นไม่ว่าคุณจะใช้ อาร์ อาร์ เท่าไหร่ก็ตาม อาร์ อาร์ หนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งต่อสอง หนึ่งต่อสาม หนึ่งต่อสี่ หนึ่งต่อห้า ถ้า fix win rate สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ แทบจะมองไม่เห็นกำไร นะคะผิดเก้าสิบแล้วถูกสิบเดียวเงี้ย โอกาสยากมากที่จะจะไปเป็นกำไรนะ นะคะ อืมดังนั้นเนี่ยนะคะ บอกเลยนะว่าอันไหนดีกว่ากันคือ อาร์ อาร์ ดีกว่า อาร์ อาร์ ดีกว่า win rate นะคะ win rate กลางๆแค่ ห้าสิบ เนี่ย นะคะ win rate กลางๆแค่ ห้าสิบ ถ้า อาร์ อาร์ มากกว่า หนึ่งต่อสอง เราได้กำไร อาร์ อาร์ หนึ่งต่อหนึ่ง เราเสมอ แต่ถ้า อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสอง นะคะ win rate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เงี้ย อ่ะ win rate ห้าสิบ เนี่ยดีนะคะ ถูก ห้าสิบ ผิด ห้าสิบ ก็คือครึ่งๆอ่ะ แต่เราถือทนฟ้าได้อ่ะ เออ ก็คืออันเนี้ยนะคะ ก็คืออัตรา win rate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปอ่ะดีหมดเลย นะคะ เพียงแต่ว่าเราต้องทนฟ้าให้ได้ นะคะ ถ้า อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสอง Sniper Trading เราก็ได้กำไร อ่ะ อันนี้คือ Sniper Trading เราก็ได้กำไร อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสาม Smart Trend นะคะ ถ้าอัตรา win rate เรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่ะ เราก็ได้กำไร อ่ะ ถ้าอัตรา win rate เรา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราก็ได้กำไร ตรงเนี้ยเห็นไหม ตรงเนี้ยนะคะ เรายังได้กำไรนะคะ ดังนั้นเนี่ย ถ้า ถ้าเราอัตรา win rate เราแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ถ้าอัตรา win rate เรา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ อาร์ อาร์ เราได้ ห้า เรายังได้กำไรนะ เห็นไหม คือสาระสำคัญน่ะ อ่ะ คือสาระสำคัญของการบริหารความเสี่ยงอ่ะ มันคือตรงนี้แหละนะคะ ดู win rate อาร์ อาร์ ให้สอดคล้องกับเทคนิคกราฟ การเซตระบบอ่ะ ไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยใช้ indicator อะไรจะ setting อย่างไร จะให้มันทำอะไรยังไง ไม่จะเขียน indicator ยังไง ไม่ใช่สาระสำคัญ เราจะต้องให้จุดตรงนี้มันมาสอดคล้องกับตรงนี้ให้ได้ เพื่อจะทำการ money management นะคะ ให้มันสอดคล้องกับความเสี่ยงที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคต เราดูสิความเสี่ยงนะคะ ถ้าเรามีความเสี่ยงเนี่ยนะคะ ความเสี่ยงเนี่ย น้อยกว่า อ่ะ ถ้าเรามีความเสี่ยงน้อยกว่าผลตอบแทนนะคะ เช่นความเสี่ยงมีแค่ห้านะ แต่ผลตอบแทนเรา ยี่สิบห้า โอกาสยังไงมันมีกำไรมากกว่า ถูกไหม แต่ถ้าความเสี่ยงเรา ห้า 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 นะ ได้หนึ่งเสียหนึ่งเนี่ยนะคะ ได้หนึ่งเสียหนึ่งเนี่ยนะคะ โอกาสที่เราจะจะขาดทุนตรงนี้มันมีค่อนข้างเยอะ เข้าใจเนาะ ยังดังนั้นห้ามได้หนึ่งเสียหนึ่งนะ หนึ่งจุดห้า ก็ยังดีนะคะ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม ยังไงก็ได้ให้ให้ผลตอบแทนมันมากกว่าความเสี่ยง